โอ้ ถึงเวลาแล้วสินะ โปเกมอนในตำนาน ไม่ฉันจับซะดีๆ เขาเวลหกสิบห้า แต่เราเวลห้าสิบเจ็ด ไหวไหม โอ้โหเรากระเด็นเลย เลือดหายไปเยอะมาก โอเค เราใช้ท่า Dark แบบเพิ่ม speed ลองโจมตีมันก่อนนะ นี่มันจะเบากว่าปกตินิดนึง แต่จะทำให้เราโจมตีได้เร็วขึ้น โอเค ถ้าเราโดนมันอีกครั้งเราคงตายนะ ขอเปลี่ยนตัวก่อน มาต่อไปเลยใช้ธาตุ Fairy สู้ จะได้ตีแรงๆเลย เตรียมรับความเจ็บปวด เฮ้ย ยังยังไม่ตาย โอเคเลือดมันน้อยแล้วเราจะเอาตัวที่เลือดเยอะมายืนแท้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะปาบอล นี่เลือก Ultra Ball ไปเลย รอบเดียวผ่านไหมเนี่ย รอบเดียวผ่านไหม ผ่านไหม ไม่ผ่าน ไม่เป็นไรเรายังไม่วิกฤตมากเพราะว่าเรามีตัวแท้งมายืนรับ damage มันอยู่ตาย รับไม่ไหวช่วยด้วย เอาคาบิกอนมายืนต่อ คาบิกอนช่วยด้วย เฮ้ยตัวที่ถึกที่สุดของเราในตอนนี้แล้วนะ ปาบอลอีกรอบ ขอให้ได้เลือดมันเหลือน้อยมากๆแล้วทุกคน มันต้องได้แล้วแหละรอบนี้ เย้ ได้แล้ว เราจับโปเกมอนในตำนาน Palkia ได้แล้ว ว้าว ไหนไหนเหอะเหอะนิดนึง นี่อุ้ยเท่สุดๆเลย เท่จัด เราพร้อมลุย quest ต่อไปแล้วทุกคน ไปกัน เฮ้ย ไดก้า มันจะทำอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ย ช่วยไหม มันจะช่วยเราไหม โอ้ Palkia มาช่วยเราแล้ว ว้าว เท่จัด ส่วนเราก็ลงไปนอนกับพื้นแล้วนะ หุยพลังมันมหาศาลมาก ช่วยด้วย โอ้ปะทะพลังกันแล้ว ว้าว เฮ้ย คงจะต้องเป็นเราอีกแล้วสินะ มา ปาปาปารัวๆอย่าหยุด อย่าหยุด กิ้ง กิ้งหลบ กิ้งหลบ อุ้ย โดน เฮ้ย ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละเอ้ย เรียบร้อย ในที่สุด นี่ โปเกบอล ของเราที่มีอยู่อันเดียว ปาใส่หน้ามันเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ในที่สุด การต่อสู้อันยาวนานของเรา ทุกอย่างในเมืองฮิซุยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ท้องฟ้าใสสว่างอีกครั้ง